สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีนะคะท่านผู้ชมจ๋าวันนี้ป้าแมวพามาดูนพเก้าด่างนะคะ นี่นะคะ เห็นไหมคะท่านผู้ชม รีบมานะคะ มีนี่สองต้นเนาะนี่ป้าแมวพามาดูนี่นะคะนพเก้าด่างนะคะ ท่านผู้ชมจ๋าที่ที่อยากได้นะคะ มาแล้วนะคะป้าแมวพามาดูแล้วเนาะนี่นะคะเนี่ยท่านผู้ชมจ๋าด่างๆนะคะ ด่างๆนะคะ อยู่ที่ พันสามร้อยบาทนะคะ นี่นะคะนพเก้านะคะ หายากมากนะคะพันสามร้อยบาทนะคะป้าแมวปล่อยให้เนาะ พันสามร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมจ๋า นี่นะคะ ลูกไม้น้องปล่อยเลยนะคะร้อยห้าสิบบาทสวยๆนะคะท่านผู้ชมจ๋า
ได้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 
รีบมาสั่งได้นะคะเดี๋ยวป้าแมวทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปนะคะอ่าเป็นเบอร์ป้าแมวไปเลยเนาะนี่นะคะป้าแมวว่าสวยมากนะเดี๋ยวป้าแมวให้ดูมือบังกล้อง
จ้าได้จ้า
ถ่ายก็ไม่ค่อยจะเป็นนะคะแก่แล้วก็เลอะเทอะนี่นะคะท่านผู้ชมเห็นไหมคะ ลูกไม้นะคะ เห็นไหมเขาจะยาวเหมือนหางกระเบนเลยสวยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะป้าแมวให้เห็นชัดๆแต่ละรูปแต่ละใบเขาสวยมากนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะป้าแมวพาดูเนาะเนี่ย อันนี้มันคล้ายปีมะโรงนะคะท่านผู้ชมที่ป้าแมวบอกเนาะคล้ายปีมะโรงนะคะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้ก็คล้ายเพชรเจ็ดสีนะคะ น้องปล่อยวันนี้ล้างตู้เลยคล้ายคล้าย ใบเขาได้แอจุดเขาได้นะคะ เป็นลูกไม้ผสมนะคะ เป็นเกสรของเพชรเจ็ดสีและหลายๆตัวมา มารวมกันนะคะท่านผู้ชม วันนี้น้องปล่อยให้เลยเหลือกระถางเดียวน้องบอกเอา เอาล้างตู้แล้วให้ร้อยห้าสิบบาทหมดเลยนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะท่านผู้ชม ตัวนี้นะคะสวยๆเป็นลูกไม้สวยมากเลยค่ะ ของน้องเนาะนี่ป้าแมวให้ดูเนาะ หมดแล้วนะคะ วันนี้ป้าแมวโทรให้ป้าแมวมาแต่เช้าป้าแมวก็มานะคะ นี่ จะล้างตู้ใหม่หมดเลยนะคะ ตัวนี้คล้ายปีมะโรงนะคะคล้ายปีมะโรงเนาะป้าแมวย้ำนะคะคล้ายนะจ๊ะ แต่เขาสวยค่ะท่านผู้ชมจ๋านี่นะคะ อืมนี่ ต้นไม้ต้นอะไรขึ้นเต็มเลยเขาจะต้องล้างตู้เนาะ นี่นะคะคล้ายปีมะโรงมีอยู่หลายต้นอยู่นะคะ ท่านผู้ชมแต่เขาสวยนะ ป้าแมวพาดูแต่เช้าเลย อันนี้ยิ่งสวยมากเลยเนี่ยดูเขากัดสีสิ เห็นไหมคะท่านผู้ชม ต้นต้นต้นนี้ที่ป้าแมวจับเนี่ยต้นเนี้ยเขาจะเหมือนกับต้นนี้นะคะ นี่มาเหมือนกันเนาะนี่ สามต้นเลยนี่ป้าแมวเขาหยิบให้ดูสวยๆค่ะ ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเขาโตแล้วค่ะ นี่นะคะ ไม่ใช่เบบีนะคะ สวยมากนะคะท่านผู้ชมจ๋ารีบมานะคะ อืม แมวผ่าให้ดูเนาะ
ไข่
สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ